สบายดีเด้อพี่น้องสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็มาเพื่อนแม่เฒ่าคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องแม่น้อยก็มาให้อันแม่น้อยเครื่องเบากะหน้าเบาตูดแล้วก็เบาภาพนี่รถเบากะหน้าตูดเบาภาพ มาม้างเฮือนพี่น้องเอ้ยนี่แหละม้างเฮือนแม่เฒ่านี่แหละพี่น้องเอ้ยม้างแล้วเพิ่นสิรีเวทใหม่เพิ่นสิเฮ็ดใหม่หั้นนะพี่น้องอืมก็เขาเจ้าม้างเรียบร้อยอันนั้นก็ห้านเฟอก็ยังสิได้ม้างสิได้ทุบใหม่นี่ก็สิได้ม้างออกหมดแถวนี่ขายดีบ่เบอืมม้างแล้วป้าเขาม้างเนาะเอาใส่แม่เด้เพิ่นครัวบ่เอาเขามาเขาไปหาแม่เฒ่าก่อนลุงวัดก็เฮ็ดซอยพี่น้องพุ่นเขาบ่ภาพบ่กระโตดอยู่ข้างในเด้อพี่น้องเด้อปอโตลองลองขึ้นขึ้นขึ้นไปเบิ่งนำนี่แม่ออกไกลๆเด้อแม่เด้อมั่งมั่งพี่น้องมันพังมันเพมันผุแหงเฮือนแม่เฒ่าเฮาอ้าเด้อมันไม่ยังพอออกออกเลยนะนะที่คุณร้ายพี่น้องอันนะกระโตดเอาหูปของเขาเขาออกมาแน่เอาหูปมาแน่อ๋อหูปของเขาออกมาก่อนนะอืมบอกว่าบอกสร้างแนทเลยค่ะบอกสุภาพบอกหน้าอยู่ทั้งเทิงพวกพี่น้องเออมามามาอืมก็อืมอืมอืมสร้างเด่นนั่นกับพี่น้องเลยบอกสุภาพว่าเจ้าลงก่อนเด้อมานี่เด้อบ่ไหวเลยเบ้เขาแต่งขันหาแล้ว
อีแม่เด้ของ
อีแม่ครอบแล้วบ่เสียงมั่งเฮือนเด้อพี่น้องเด้อแม่เฒ่าดีใจแล้วบ่วันนี้สบายดีแน่เอา
เออ เออสบายดี
<laughs> ใครแน่แล้วบ่หัวเข่านั่น
เออ หัวเข่ากับใครแน่
ดีเนาะ อืมใครแน่แหละเนาะ
ใครแน่แล้ว
ไปหาหมออันเสียเงินแล้วก็ดีแล้วแหละคนกะ
อืม
<laughs> เพิ่นซื้อกันกาแฟเนี่ยมากินเด้อพี่น้อง
แต่น้อยเบิ่งพังเบิ่งใช้มึงไปเฮ็ดอันนั้นไว้เฮ็ดพาสปอร์ตกับมึงหันกูสิออกเงินให้ดอก
เฮ็ดหยัง เออ เออเฮ็ดก็เฮ็ดมันบ่ได้หลายนะคนละห้าหกแสนกีบนึงนะสองคนก็คนละพันบาทว่าสิซะแม่
วัดเป็นเป็นเป็นมาแล้ว เออฮะ
เออคนละพันบาท
เออเออเออ
บัด เป็นมาเฮาไปรถเฮาสองคน
ไปโลดช่องคนเฮาละยา
เออ ไปสองคนนะบ่ต้องวนนำไผนะ
เออบ่ได้วนนำคนนะ
อืมไปแล้วก็แล้วแม่เฒ่านั่งกิน
บ่ได้วนนำผู้นั้นบ่ได้วนนำผู้นี้
กินแล้วข้าวหาแม่ บ่
เออเออกินแล้วจะกินยา
ก็นั่งกินแล้วข้าว กินข้าวแล้วก็ใส่เด้อเบิ่งเด้อเจ้าหน่อยเขามาม้างมาหยังเบิ่งเด้อเจ้าอย่าย่างผ่านไปไปหลายใดอย่าย่างผ่านหลาย
คอยเบิ่งได้ ย่างบ่ไหว เออบ่ได้ผ่านเนาะ
อืมเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไปบอกเขาเจ้าก่อน
เออคอยงัดเด้อเด้อ
เออสิบอกว่านั่นน่ะนั่นมันจะขี้ฝุ่นขี้ดินนี่วัดขึ้นไปบ่เบิ่งเอออันนั้นเขายื่นให้บ่เออแม่นแหละลงวัดกับขนโซอ๋อตัวไปเบิ่งทางเทิงมากมาแต่เด้อพี่น้องคุณคุณ น้าเอ้ย แล้วเด้ออันไหนพ่อคอยนะก็คอยนะเด้อลูก อ้าเด้อ ฮะเออเออเอออันไหนดีๆนะคอยเนี่ยเด้อเด้อหน้าเบิ่งน้ำเนี่ยเด้อหน้าเด้อ หัวหน้าฮับเมาพี่น้องในกันนะ <laughs> ที่พุ่นเลยเนาะหน้าเนาะ เพื่อนมันน่ะป้าเจ้าหลังบักใหญ่เนาะหน้า มั่างหมดนี่ก็เออไวเนาะคราวเดียวเนาะ
ว่าลอยขา
เออ <laughs> งานมั่างก็ไวอยู่เนาะ
แต่ห้ามคอยนะ
อ่าพระนี่ได้ซะ มึงเด้อ คอยเอาอะนะ ป้า พวกกินพี่น้องเอ้ยพระนี่คืออัน มุนเพิ่นลง ลอยอยู่หิ้งพระก่อนเนาะพระนี่เอาลงก่อนเนาะ พระพี่น้องเอ้ยพูดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มุนเพิ่นลงก่อน มุนเพิ่นลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พระหัน
เออลืมเลย
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิบอกเฮาเบ้ โอ้ยพระเอาก่อน มุนเพิ่นลงกราบเพิ่นก่อนได้น่ะ น้ำเย็นก็หาเขากินแน่เลยสู้กะไร ลงเลยบ่ เออเออมุนเพิ่นลงลุมก่อนเบ้ บอกเพิ่นมั่งเฮือนมั่งซานอยู่สิ
ฟ้าข้างๆห้านเพิ่นบ่มา
เด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อมุนเพิ่นลงก่อนนี่นะ มั่งหมด ให้ก็สร้างเด่นพี่น้อง มั่งทั้งเทิง อวกกินหมดพี่น้องไอ้ผู้ของเครื่องมันหลายโพดจักตู้จักเตียงจักหยังอียา กะเฮือนนี่ก็ห้าสิบปีแหละพี่น้องเอ้ย ห้าสิบปีแหละภาพเอ้ยเฮือนนี่นะ มันโดนแหงเนาะ พื้นไฟได้สาบ่เขาลกแต่บ่ อ้าเหล็กตะปกตะปูจนเต็มเลยนี่ พักผ่อนบ่นี่บ่ มันขึ้นสูงไรเนาะ มั่งหมดเลยอันนี้ก็ได้มั่งหมดนี่มั่งใหม่หมดนี่ บ่ได้ธรรมดาสี่มื้อแล้วบ่นะ สามสี่มื้อแล้วบ่
มาสาม
สามมื้อพอเลยเนาะ ผมต้องให้ลูกสวยโหด มาแต่ดึกๆไปมันจังแล้วไว
บอกเปิดเตรียมคนเนี่ยจะหาคนเนี่ย
เออ พี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนฮอดซานเรียบร้อยแล้วแล้วสิอัน เอาเงินไปส่งให้นางอ้นกะหน้าอันนั้นเพิ่นเบิกเงินก่อนล่วงหน้าสองล้านเพิ่นว่าไดให้เมียเพิ่นล้านห้าท้องเฮ็ดหยังนี่ท้อง ไปกินแม่ขนมน่ะเรียกเขาซื้อขนมมา อืม เฮาเสร็จมาหยังนี่บ่โอ้ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อให้เพิ่นสะอ้วนก่อนพี่น้องเอาเงินขาแรงผัวเพิ่นเอาไปให้เพิ่นก่อนเพิ่นเบิกก่อนล่วงหน้า เออ ค่าเพิ่นมั่งเฮือนมั่งซานนั่นเด้พี่น้องเฮาก็สิเอาไปให้นางอ้นนั่นนี่ค่ะ เพิ่นเบิกให้เมียเพิ่นก่อนซื้อนั่นซื้อนี่เพิ่นว่า เมฆน้อยแม่เฒ่าน้อยเอาเงินมาให้เงินพ่อเจ้านี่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 ยิ้มแน่ยิ้มแน่ทุยาตลกทุยาสิแพงเด้ผมมันยิ้มหวานนะพี่น้องไงจ้าเอ จ้าเอมานี่แน่ มาเอาเงินแม่นี่ มาเอาเงินมาเอาเงิน เจอโชโชฉีบอกภาษาจีนบ่ หอมไม่เท่าก่อนหอมไม่เท่าก่อนหอมแน่หอมแน่หอมน่ะ เอ้ยแพงเด้ เออมันเบิกสองล้านเลยมันไว้ห้าแสนให้เจ้าล้านหามันว่ะ
โอ
โอ้ย้ยิ้มหวานแต่เช้าเนาะมื้อนี้รับทรัพย์
ไปซื้อเขา
รับทรัพย์แต่เช้า
เดี๋ยวมันเว้าเอาหาแสน
ก้อยซื้อน้ำซื้อในซื้อหยังอ่านข้าวน้ำตามป้าให้เขาเจ้ากินห้าแสน
เอออันนี้ของให้ให้เบี้ยเบิดบ่ตัวนี้
มันเบิก ให้เมียหมดล้านห้าเนี่ย
เออสิจ่ายเขาเฮียนลูกแล้วก็สิไปซื้อเขา
เออป้ามีแต่ รายจ่ายเนาะโอ้ซื้อข้าวกับสองแสนกับเรือตายแล้ว
อ๋อก็สิซื้อ สามแสนสี่แสนไปแล้วเบิกมาละลาย
เอ้ยเอ้ยเออซื้อยิ้มหวานแต่เช้าผัวเบิกเงินมาให้ <laughs> เขาเฮ็ดไว้อยู่ได้อดเลย
อืม สบายดีพี่น้อง
ข้าวเดียวเจ้าก็แล้วยันสองมือก็แล้ว โอเคอยู่เนาะ
อืม
สองมือก็แล้วตุ่มต่ำตุ่มต่ำรถเฮือนมามีแต่ปวกกินหมดเลย
จะเจ้ไปนำอยู่บ่
ทุบออกทุบออกบ่ได้บ่ได้เห็นนะ
เอาคือว่าเว้ากันแล้ววะเพิ่นชวนกัน
ก็บ่เห็นแต่เตะนะ บ่เห็นแต่เตะนะ
ว่าชวนกันแล้วคือมิดจิรีวะ
บ่เห็นบ่เห็นของยันเมียหาย <laughs> ยันบ่ได้เงินไหนเมีย
เออสิไปซื้อข้าว
อ่าไม่เขากินบ่ข้าวหมดบ่อันนี้นะชะอันนั้นฮะ
ไปเรื่อยมันแล้วก็สิไปตลาดไปซื้อข้าวมาไว้
ฮะพุ่น พุ่น
เขาก็
ลูกแต่เช้าแท้เมฆฮะพุ่นป้ายิ้มพุ่นพุ่นยิ้มหวานแต่เช้าได้พุ่นพี่น้องไอ้พุ่น เมฆเอ้ยยิ้มหวานเด้อบักหล่ะฮะ
เรียกกันแนวนี้แล้วมันพอได้ส่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออครอบครัวนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมียหาผัวหาก็ได้ซอยกันเนาะอดเนาะ
ถ้าไปใส่แต่ผู้เดียวมันก็บ่เป็นนะ
หมอแม่แล้วแล้วเว้ยเนาะก็ต้องให้ลูกให้เมียแหละ
ซื้อมา
โอเคมันคอยจะเพชรกับเขาก็เด้อเฮ็ดกับเขาวกับน้ำกับพวกเจ้าแล้วเลย
จ้า แล้วแล้วมีแต่สิกิน
เออโอเคจ้ะ
ป่นกระปู
เออฝนกระปูละแซ่บ ท่านั้นคอยกับแกงหน่อไม้คอยซื้อหน่อไม้มาแกงมื้อนี่โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาเงินให้นางอ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องแม่น้อยกะ โอ้ย หิวเด้ ฮอดขันได้เลยท้องเอ้ย หิวข้าวอะไรนี่ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ เออลูกผดปุ่มปบมันมันยังบ่จืดเด้อพี่น้อง รออีกสักพักหนึ่งนางทองก็ล้างถ้วยล้างบ่วงเรียบร้อย นี่เครื่องแกงนี่มะอื้อนี่ก็ เฮ็ดก็มะอื้อคำเฮ็ดหูหนูหมักบวบ ใส่แต่อันผักสะอมแล้วก็แล้วไง ห้ามบ่ใส่ผักกระแยง ยานางก็อย่าดอก อืม ยองยานางบ่ ยองยองยอง น้ำลายบ่น่ะ เออโอเคโอเคพอดี อุ่นท้องก่อน อืมปลาตั้งโกนี่ก่อน หิว มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาถามอยู่ว่าแบบ ผิดกันบ่กับนางโอนคือบ่ได้เห็นแบบถ่ายคลิปร่วมกันน่ะนะ บ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกัน ฮักแพงกันคือเก่าบ่ได้ผิดบ่ได้ปากันหรอกพี่น้อง ฮักแพงกันคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องไง กินแล้วท้องเลย ฮะ เอามาเอาอีกไหม ฮะ ย่องซีซีเขาแล้วนะไปไปเห็นยังเห็นเล่นๆมันอาโกยเออเออ เอา เอาย่อง กินข้าวนะ มันสวยแล้วก็หิวแล้วลุกมากะ ลุกมากะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นนี่ แม่เฒ่าก็คล้องอยู่นี่กัน เพราะงั้นก็ต้องมันข่อยได้พี่น้องเลยคนเช็ดเพื่อนมาอย่างมัน ข่อยไปหมด ผู้บริหารให้เรา เราไปเลยวนอยู่นำลูกคนอื่นดอกแม่เฒ่าก็ ให้ข่อยบริหารให้หมดเราใครเว้าหยัง เอาจี้ซะ เอาเด้อทองเนี่ยไว้ให้นางทองจ้ะ เด้อเขาไว้เจ้าเด้อนี่เด้อมากิน มามาเด้อเขากำเท่านั้นเออยายายองยองยองมายืนยองพี่ก็ได้นะโอ้ย เอามานี่เด้อทองมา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  เฮ็ดได้วะนี่ซื้อข้าวกำมาหนึ่งกินพี่น้อง เออบิดไปยองลงสินี่ถูถูถูจังสิท้อแน่นั่นล่ะ ยองแน่นั่นแหละให้นางจองยองยานางหิวแห้งพี่น้องเอ้ยอยากสดน้ำฮ้อนๆแกงหน่อไม้ เห็นคลิปนางอ้นเมื่อวานนี่เพิ่นแกงก็ยากยากข้อยก็ได้
เห็นอยู่เราลงเฟซ
หากข้อยบ่ได้อยู่เฮือนพี่น้องเลยเอาคลิปนี้ก็สิได้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ